เอ๊ะสวัสดีครับวันนี้อยู่ช่องหา STP Production ครับยาฮูซึ่งเราก็อยู่กันในเกม Roblox นั่นเองยาฮู ซึ่งวันนี้เราก็อยู่กันใน map My Restaurant นะครับ Restaurant นะครับ แปลว่าร้านอาหารอะไร มาเขาสั่งเบอร์เกอร์
ก็คือบอกว่าผมเป็นต้องพนักงานให้
กล้วยทำเลย
เออเราเป็นนักทำอาหาร
นักทำอาหาร
มาเชฟมาให้ทำอาหารปะ
ใช่วันนี้ให้ทำอาหารนะต้องกดตรง Open ตรงขวาล่างอ่ะถ้าเรา cancel แสดงว่าเราปิดร้าน
ใช่
เอาเบอร์เกอร์ไปครับ ก็ขอบคุณมากนะกล้วยเดี๋ยวเรามาอุดหนุนทุกวันเลยนะ โอเคครับ มาดีกว่า มันอาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะครับ
รถขอกะเพราหน่อยครับได้เลยน้อง
โกโกวาโกโกวาโกโกวาคามาไซนีดูคิมาซือนีดา เฮ้ย
ได้ไหมอ่ะเปิดบ้าน เปิดไม่ติดไหมอ่ะ
โกโก วา นิวไปเรื่อยๆ โกโกวาโกโกวา อ๋อมันก็จะมีให้จ้างพวกเชฟทำอาหารหรือพวกเด็กเสิร์ฟก็ได้นะครับ
ได้
ถังก็จ้างเป็นเชฟทำอาหารหนึ่งคนแล้วกัน
เออครับ เจ้าของทางถังอยู่ไหนนอ อ้าวกล้วยเราอยู่ข้างๆกันเลย
ใช่
อู้ขอดูร้านหน่อย
เฮ้ย ต้อนรับคุณลูกค้าอย่างโดยดี ไปไปนั่ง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 ครับนั่งครับ
แป๊บสิ
เอารับประทานเลยดิครับคุณลูกค้า ทำไมกู้ต้องทำเสียงหล่อด้วยวะ จะรับประทานอะไรดีครับเดี๋ยวผมจัดให้เฮ้ย ครับเรา จะรับประทานอะไรดีครับเดี๋ยวผมจัดให้เดี๋ยวผมจัดให้เร็ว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 
โอ้ หวัดดีเพื่อน
เฮ้ย นี่
พวกเอ้ยเพื่อน
ฉันมีเชฟหนึ่งคน
ว่าไงเพื่อนนายทำร้านอะไรเหรอเนี่ย
<laughs> ว่าแต่ร้านได้เป็นยังไงบ้างอะ
ก็มีตังค์อยู่แหละเช็คระดับ5 ดาว
โอ้โหอยากจะอ้วกอะเชฟอันดับ5 ดาว
ดาวไม่มีหรอก
เบอร์เกอร์เสร็จแล้ว
เอ้ยลูกค้ารอแป๊บนึงครับเดี๋ยวผมไป
ไป
ไม่แป๊บ 212 224
4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 12 <laughs> นี่คือกล้วยมั่วล้วนๆฮ่าฮ่า ไปครับ ไปใครต้องการแซนด์วิชอันนี้ นี่ไป มาไป ทำอาหารก่อน เอานี่ <laughs> ไป ถังว่าเราจะจ้างเป็นเด็กเสิร์ฟนะครับท่านผู้ชม
ฮะว่าจากะ อ๋อ บอกว่าเป็นยัง นายหนูเป็นไร
โอ้โหตอนนี้ทางไม่มีตังค์ในการจ้างเลยนะครับ เก็บเงินก่อน แต่แล้วก็รวยเอง <laughs> ล้างจานคือ คุณลูกค้าครับอันนี้ครับ ต้องต้องลองต้องลองต้องลองต้องต้องลองต้องลองต้องลองต้อง ล้างจานล้างจานล้างจานดีที่สุด ไม่ดีที่สุดก็ไม่ว่ากันไงแหละ I believe I can fly ไม่มีใครต้องการอาหารเฮ้ยมีแต่มีคนต้องการที่นั่งไปไปไป ไปนั่งงานก็ไปเลย ต้องต้องลองต้องลองต้องลองต้อง ทำไมลูกค้าเยอะจังวะ ทำไมอยากไปที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตอะนี่ไง shop อ้าว shop มา ต้องต้องลองต้องลองต้องลองต้องต้องลองต้องลองต้องลองต้อง50 บาทซื้อ นี่โต๊ะล่ะ75ซื้อโอ้โห โอ้โหโคตรเสียงดังโคตรเสียงดังโอ้ย ต้องน้องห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 ้อง รับไปรับไปรับไปไป ไปไป ทำอาหารทำอาหาร รับออเดอร์รับออเดอร์ครับรับออเดอร์รับออเดอร์ เอา เสิร์ฟได้พิซซ่าพิซซ่าของใครพิซซ่าของคุณลูกค้าคนนี้ใช่ไหมเอาเร็ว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 โอ้ พิซซ่าพิซซ่าอีกจานนึงเสร็จแล้วคนนี้ใช่ไหม มามามาเร็ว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 นะทอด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  ทอดทอดทิ้งทิ้ง ทิ้ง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 แล้วทอดทอดแล้วมันวางเฟอร์นิเจอร์ตรงไหนวะ อันนี้อ่ะ อันนี้ไงเจอแล้ว เดอเดียนดึกเดอเดียนดึกเดอเดียนดึก ไปอีกเพิ่ม โอเค เดอเดียนดึกเดอเดียนดึกเดอเดียนดึก เดอเดียนดึกเดอเดียนดึกเดอเดียนดึก เดอเดียงดึกเดอเดียงดึกเดอเดียงดึก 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 โอ้ โอ้ มา เดอเดียนเด็กเดอเดียนเด็กเดอเดียนเด็ก เดอเดียนเด็กคนละการเก้าอี้นั่งโอเคไปนั่งครับคุณลูกค้า โอ้โหยังเสียงดังอ่ะ ไปมาเสิร์ฟ เดอเดียนเด็กเออจะลงแรงหนาวะเนี่ย รับมาเด้อรับมาเด้อไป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  ทางไม่ชอบคือการล้างจาน ชีวิตจริงก็ไม่ชอบโอ้โห ดีสิ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับคุณ
ทำไมช้าจังอ่ะเงียบไปตั้งนานนี่เสียงโบกเวกโวยวายอะไรเยอะเยอะเยอะก็ไม่ยุ
อ้าวคนละครัวอ้าวลูกค้าใหม่นี่เนี่ยมาเยอะจังเลย
ฮ่าฮ่า มันมาเรื่อยๆเลยเนาะลูกค้า จ้างเด็กเสิร์ฟดีกว่าเด็กเสิร์ฟเด็กเสิร์ฟ จ้างเด็กเสิร์ฟนิดนึงจ้างเด็กเสิร์ฟ ครับ มาจ้างเด็กเสิร์ฟมาแล้ว เด็กเสิร์ฟเสิร์ฟเลย ทำว่าจะจ้างเชฟอีกคนหนึ่งเหมือนกันกี่บาทอ่ะเดี๋ยวดูก่อน425 บาทโอ้โห รอชาติหน้าแล้วกันนะค่อยจ้างฮ่าฮ่า ต้อนรับเขาเร็ว โอ้โหเสียงอะไรอ่ะ เด้อเดียงเด็ก
อยู่ไหนอยู่ไหนมาแล้วมาแล้ว
เสียงอะไรเนี่ย
อ้าวทำไมนะไม่ไปทำงานล่ะจอส แต่นี่ก็อยู่ครัวใครครับเนี่ย อ่ะเราคุณกล้วยคุณทำงานได้ยัง
เด้อ ผมทำงานได้แล้วคุณมาลองดูร้านผมไหม
ว้าวทำไมคนเยอะจังเลย
เด้ อเดียงเด็กเด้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 อเดียงเด็ก
ลูกค้าฉันยังไม่มีเลยเนี่ย ตอนนี้ลูกค้า หมูมันขึ้นอ่ะฉันไม่มีทางจ่ายยอดทุนละ
นายกดตรงไอ้นี่สิ นายต้องฟังทำอาหาร
เจอแล้ว ฉันไม่ไหวแล้วฉันต้อง
นายจ้างนายมีเงินกี่บาทอะ
ทำไมรู้สิเราต้องจ้างลูกค้าก่อนนะสิ
นายจ้างเชฟมาแล้วเหรอเนี่ยเชฟคนเนี้ย นายจ้างเชฟมาเหรอหรือว่าไง
จ้างเชฟมา
แล้วทำไมเชฟมาไม่ไปทำอาหารนะ แล้วเดินไปเดินมาทำไม นายมีเงินครบ100ยัง ถ้ามีเงินครบ100มันจะแบบ จ้างเด็กเสิร์ฟได้เด็กเสิร์ฟอะ แต่ว่าซื้อเรื่อยกว่าลูกค้าก็ได้มาเยอะๆเพียบๆตึงๆใช่ไหมคะ เอาละ เด้อเดียงเด็กเด้อเดียงเด็ก เด้อกี่บาทอะ แค่ อันนี้มันพวกโต๊ะโฟดิจี้ โฟดิจ้าโฟดิจึง โอเคป่ะเรากลับบ้านกันดีกว่า แล้วก็ไปเอาเก้าอี้วางแล้วก็โต๊ะอีกตัวหนึ่ง เดอเดียงเด็กเดอเดียงเด็กเดอเดียงเด็ก ต้องวางตรงนี้เลย ครับนี่ ว้าวนอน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  ไป อร่อยจัง อ๋ออร่อยจังขอให้มีเพื่อนพากันท่องไปในโลกกว้างสู่นักคือเจ๊กแล้วฟินพวกเคียงข้าง
ใกล้เสร็จแล้ว โอ้ฉันไม่ค่อยมีตังค์เลยสิ
เขาไม่เคยเว้นว่างเรื่องไปจนภัย
โอ้ยเสียงอะไร เสียงอะไร
เสียงอะไรไม่รู้อะ เสียงพัดลมของฉันเอง
ดู เรียบร้อยมันโลมพัง
เสียงพัดลมฉันเองพัดลมฉันฝาปิดพัดลมมันหล่นนะ
เราจะจ้างเด็ก
ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะ
นี่ เพื่อนเราจะจ้างเด็กเสิร์ฟแล้วนะ
ครับ ฉันจ้างเด็กเสิร์ฟแล้วเหรอ
ใช่เราก็จะขยายคนละ
ตอนนี้เมนูของฉันมีแซนด์วิช
ไปเจอ
แฮมเบอร์เกอร์แล้วก็พิซซ่าทาโก้แล้วก็ อะไรไม่รู้อะ น่าจะเป็นเค้กมั้ง
ของเรามีแซนด์วิชแฮมเบอร์เกอร์พิซซ่าทาโก้สปาเกตตี้
ฉันก็มีสปาเกตตี้ฉันมีเท่านายเลย
ฉันชอบกินมันสิ
เด้อเดียงเด็ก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 
ไหนเราขอไปดูของนายหน่อย
นายสามารถไปซื้อพวกเก้าอี้ให้คนนั่งได้อีกนะ นายต้องไปตรงช็อปสีส้มๆอ่ะ
โอ้โหมันไกลมากๆเลย มันไกลมากๆเลยอ่ะ
เนี่ย นายลองมาเหยียบตรงช็อปสีส้มๆตรงนี้สิ
เวลาต้องสุดท้ายฉันกินไป
เนี่ย
อ้าวออกมันไปตรงนี้ได้อ้าวถึงแล้ว
แล้วก็ไปซื้อได้ ใช่ <coughs> นายซื้ออะไรก็ได้ที่นายเงินพออ่ะ
เดี๋ยวไปเก็บตังค์ก่อนซื้อครัวต่ออีกอันหนึ่ง ไปไปทำงานต่อกันเราจะไม่เล่นรีบไปแล้ว โอ้
เขาไม่เคยเว้นว่างเรื่องผจญภัย โอ้ยมีเพื่อนพากันท่องไป
นี่คืออัดอยู่ไหมเนี่ย
ในโลกกว้าง อัดอยู่อัดอยู่
อ๋อรู้ว่าหายไปไหน ส่งแล้วเอ้ยส่งไม่ได้
ก็ให้มีเพื่อนพากันท่องไว้
พวกเลย
แล้วก็ดูรักคือเธอกับที่ที่ทาง อ่ะวาง เงิน ล้างจานด้วย ทำอาหารหน่อยเพื่ออ่ะ ฉันจะไปดูอาณาจักรนายบ้าง จากอาณาจักรของนายบ้าง เลยดิอาณาจักรของนายเป็นยังไง ก็ยังอ่อนอยู่อะ นี่นาย นาย เอานี่ใครเนี่ยอ๋อ เดี๋ยวเราขอกลับบ้านแล้วก็ไป นั่นก่อนด้วยกัน ไปอะไรเดีย เขาไม่เคยเว้นว่างเรื่องประจนภัย ขอให้มีเพื่อนพากันท่องไป โลกกว้าง เรื่องประจนภัย น้องงานน้องดาน เขาไม่เคยเว้นว่างเรื่องผจญภัยตอนนั้นถามว่ามันทำตึกสูงๆขนาดนั้นได้อยากไรหรือ ไหนจะมาที่ตรงนี้นะครับ ซื้ออะไรดีวะ อันนี้มันของแบบ เธอนี่ดีกว่าโอ้ 2,000 โอ้โห จะอ้วกแตก 2,000 นะ นกเขาไม่เคยถ่ายกระซื้อพวกต้นมงต้นไม้รู้จักแต่ต้นไม้อะต้นมงคืออะไรทุย เขาไม่เคยเว้นว่างประจนภัย ก็ให้เพื่อนพากันท่องไป ในระหว่างอยู่นะคือเจอก็เป็นพวกทิ้งพายโอ้เป็นลาวิทจะซื้อกี่บาท 1 2 3 4 5 6 7 5 10 ล้านอ๋อ10 ล้านเลยนะคะท่านผู้ชม ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้หวานต้นไม้ด้วย เก็บ ให้ร้านเราแบบมีธรรมชาติมากขึ้นวางต้นไม้ อ้าวทำไมคนนี้เหมือนแฝดกันเลยวะเนี่ยฝาแฝดกันเปล่า อ่ะ โอเค สำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจกับเจ้ากล้วยด้วยนะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนบ๊ายบาย บาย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  บายบายนะครับท่านผู้ชม